ลองทำกันไหม
วันนี้ เป็นวันสำคัญที่พวกเรารอคอยมาทั้งชีวิต เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ดี รู้หน้าที่ตัวเองก็ดี เราพี่น้องอสุจิของเรา เคยทุ่มเท เสียสละ พลีชีพ ให้ทั้งชิดชู้ ชักโครก แล้วก็ท่อน้ำ มาตั้งแต่เด็กคนนี้ยังไม่แตกหนุ่มซะอีก ครั้งนี้ ไม่ใช่การฝึกซ้อม แต่วันนี้เป็นวันจริงที่พวกเราจะได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ไอ้หนูมึงมาทำไม
ผมรักการสืบพันธุ์ครับ
เอ็งจะหนีไหม
ผมรักการสืบพันธุ์ครับ
กูถามว่ามึงจะหนีไหม
ผมรักการสืบพันธุ์ครับ
งั้นจงดูสิ่งนี้คือสิ่งที่ตัดสินชะตาชีวิตของพวกเราว่าใครจะเป็นผู้ถูกเลือกให้ทำหน้าที่สืบเผ่าพันธุ์ หลังจากผ่านประตูบานนี้ไป คนที่แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ถูกเลือก เพื่อเป็นความหวัง ของมนุษยชาติ ที่จะเติบโตไปเป็นคนดี มีจริยธรรม พัฒนาบ้านเมือง และเป็นประโยชน์แก่สังคม
มองเหี้ยอะไรแค่เติมพลัง
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง นับ3 2 1
ป้องกันไว้ปลอดภัยกว่าเยอะ อยากลองต้องใส่ถุง